เดี๋ยวก่อนนะ อีโมทกูหายไปไหนหมด ใครขโมยไปวะ เฮ้ย ใครขโมยไป รู้แล้วทำไมอีโมทกูหายไปไหนหมด แม่งไปเสียท่า สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน แล้ววันนี้เราก็อยู่กับช่อง Evolution BA ซึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิวท่าน็อกใหม่นะครับ ซึ่งก็ผมได้ซื้อมาแล้ว ซึ่งราคาก็ถือว่าได้ที่มากเลย ก็ไป เราไปดูกัน ส่วนไอ้หน้าคลิปนี้ก็คือผมไปเจออีโมทใหม่เป็นท่ามัด มาจากเรื่องมัดครับ ถ้าที่ผมเห็นน่าจะมีสองท่า ก็คือท่าที่ผมเล่นให้ดูตอนช่วงเปิดคลิปกับช่วงอันนี้ครับ ก็เสียไปเยอะอยู่ ส่วนอีโมทใหม่เท่าที่ผมสังเกตก็จะมีท่านี้ครับ แม่งเอามาเป็นมีมเลยมึง เท่าที่ผมสังเกตก็จะมีท่าใหม่ครับ ส่วนไอ้ท่านี้ก็เพิ่งได้ ก็มันมาพร้อมกับท่าน็อกกับท่ากับอีโมทใหม่ครับ ก็เลยต้องไล่ไปทีละอัน ส่วนอันนี้น่าจะใหม่นะครับ เท่าที่ผมสังเกตมั้ง แล้วท่าซูโม่ ก็จะมีแค่นี้ครับ ส่วนใหญ่ผมจะใช้สลิกแบก ไอ้โคนอสเนี่ย จะใช้ท่าเดินแบบไหนก็ได้ แต่แค่ขอให้แบบมันเพิ่มอันนี้ก็พอ เพิ่มสกิลโฟกัสมา ส่วนท่าน็อกก็มันมีสูตรสั้นๆ แต่ได้ใจความ แค่ไปปรับโค้ดดาวย้อนกลับแล้วก็นี่ ลืมเลยว่ามันกัน ขอเจาะโล่แป๊บหนึ่งนะครับ เออ มา เร็วสุดแล้ววิธีนี้ นะ ท่าน็อกก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนท่า KO ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพ